ธอไม่กล้าพูดความจริง นิดรู้ดีว่าเธอผิดแต่ในตอนนั้น เธอก็ยังเป็นเด็กที่กลัว กลัวถูกมองแปลก กลัวถูกหัวเราะ กลัวถูกผู้พิพากษาจากสิ่งที่เธอไม่ได้เลือกเกิด แต่ถึงลูกจะอายแค่ไหน พ่อแม่ก็ยังส่งเงิน ยังทำงานหนักขึ้น ขายปลาร้ามากขึ้น จาก10ไหเป็นร้อย เพราะอยากให้ลูกได้มีโอกาส มีชีวิตที่เลือกเองได้ วันที่นิดเรียนจบในภาพถ่ายรับปริญญา พ่อแม่ยังใส่เสื้อผ้าธรรมดามา รองเท้าแตะคู่เก่า แต่ยิ้มเหมือนคนได้ทองทั้งโกดัง แม่จับมือเธอแน่น พ่อพูดเบาๆ จนแทบไม่ได้ยิน ดีใจที่ลูกไม่ต้องอยู่กับปลาร้าเหมือนพ่อแม่แล้วนะคำพูดนั้นเหมือนมีอะไรมาดึงหัวใจเธอจนเจ็บ แต่เธอก็ยังไม่ได้พูดความลับออกไป เพราะในวันนั้นเธอยังไม่กล้าพอ เวลาผ่านไปหลายปี นิดได้งานดี ได้เงินดี แต่ความรู้สึกผิดก็ตามหลอกหลอนเหมือนเงา ทุกครั้งที่กลับบ้าน เธอเห็นมือแม่ที่ยิ่งหยาบ เห็นหลังพ่อที่ยิ่งค่อม เห็นไหปลาร้าที่วางซ้อนกันเป็นร้อย เพื่อส่งให้ร้านค้าทั่วจังหวัดและแล้ว จุดเปลี่ยนก็มาถึงในวันที่แม่ล้มเพราะยกไหปลาร้าหนักเกินไป นิดรีบกลับบ้านและนั่งมองแผงปลาร้าทั้งวัน ครั้งแรกที่เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดที่สุด เราจะปล่อยให้พ่อแม่เหนื่อยแบบนี้ไปจนแก่หรอ หลังวันนั้นนิดตัดสินใจลาออกจากงานใหญ่ กลับมาบ้านและพูดประโยคที่ทำให้พ่อแม่อึ้ง